เดี๋ยวเราจะต้องเดินตรงไปแล้วก็ ทำนี้นะพี่นะเดี๋ยวจะเปิดเริ่มเนี่ย แอบแยกนี้สวย
โอ้ยอันนี้สวย
No
Let's go Let's go ไอ้โอ้โห นี่ อย่างนี้ก็มีทุกคน อย่างนี้ก็มี
เดี๋ยวอย่างเงี้ยนะ
เลี้ยวอย่างนี้เลย
ห้ามวิ่งนะห้ามวิ่งเดินอย่าวิ่ง
ให้เขาพาไปให้
นี่ไงแดง
เออ เออ you you let's go
แดง แดงแดงแดง Yeah, yeah.
เออ
แดงแดง เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย แล้วทำไมไม่ทำให้ถูกวะ ร้อยร้อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่ยา
เออว่า
ไลฟ์เนี่ยช่วยช่วยอ่านคอมเมนต์ด้วยนะไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์เลยเวลาคุยด้วยอ่ะ
ไม่เอา เนี่ย
แต่ร้านอาหารที่ตินตินแนะนำที่แม่กับพี่อา
ไหนอะ
กิน เดินไปประมาณเจ็ดร้อยเมตรใช้เวลาประมาณสิบนาที
อืมมันอยู่ใกล้
เดี๋ยวเราเราจะไปกินข้าวกันนะครับ
มันมีร้านอาหารเยอะเอ้ย
ตินตินแปงแปงแนะนำ
ให้ให้ดูก่อนก็ได้นะเพราะว่า
โอ้ยร้านนี้ก็น่ากินอ่ะ
ร้าน มีร้านอาหารญี่ปุ่นดูราคาก่อนบอก
นี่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 
เอออันนี้ก็น่ากินเนี่ย
เราต้องดูราคาก่อนนะ
นี
เดี๋ยวเจอแบ่บเจอแบบน้ำเปล่าเนี่ยน้ำเปล่าล่าสุดซื้อมาไม่กี่บาท
ใช่สิบบาท อะไรสิบบาท
น้ำเปล่า
อันนี้เป็นย่านของมันนะคะทุกคน
เมื่อกี้ ได้หมดสามร้อยกว่าบาทเมื่อกี้ เออร้านนี้ก็น่ากินนะเนี่ย
เออ
พี่เอ๋
เดินก่อนก็ได้
เดี๋ยวตีมเขาก็ไม่ว่าไปเลยมันน่ากินหมดเลยนะแถวนี้
โอ้ยปิ้งย่างปิ้งย่างนี่ เฮ้ย อันนี้น่าสนมาก รอด้วย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
โอ้นี่ครับ นครโฮจิมินห์ครับ เรามาถึงแล้วนะครับ ค่ำคืนนี้ที่โฮจิมินห์ เนี่ยเราพักอยู่นี่ hotel hotel นี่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  ที่พักของเราใกล้ๆ
เฮ้ย เราต้องโฟกัสเราต้องโฟกัสกันจริงๆว่า ร้านอาหาร แต่ถ้าเกิดว่า เจ๊ มันจะไปผิดทางนะ ถ้าเดินไปเรื่อยๆตรงเนี้ยมันจะไปผิดทางนะ มันต้องเดิน
พี่เก
มันจะไปผิดทาง
จะไปร้านไหน
ไปร้านที่พี่เนี่ยบอกเนี่ยลอง
มันเป็นร้านอาหารประเภทไหน
ร้านอาหารเวียดนาม
ไปดิเอาไปอาหารเวียดนามไปดิ
อุ้ยแต่ว่าข้าวผัดอร่อยมากพี่กินหมดเลยอร่อยจริงๆข้าวผัดปู
เหรอ เหรอ อืม
โอ้ยกินแบบฟินเลย
ข้าวผัดเซเว่นน่ะเหรอ พี่หมดตังค์กี่บาทถ้าเทียบแล้วที่ซื้อ
ใช่ หมื่นหมื่นห้าเอ้ย
ไม่ไทยอ่ะ เมื่อกี้หมดสามร้อยแปดสิบ
เมื่อกี้ ห้าห้าหมื่นสองใบอ่ะ เอ้ยสามใบอ่ะ
เทียบเป็นเงินไทยเท่าไหร่
เป็นแสนห้าบาทแสน
ทำไมไม่ทำเป็นในนั่นล่ะ เริ่มเส้นทางมันจะได้เดินง่าย มาดูแบบนี้เรางง
โอ้ย แดงแล้ว อะไรเนี่ย โอ้เบียร์ไส้งอน แถวนี้มีแต่โรงแรม hotel hotel เป็นที่พัก โอ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางนี่กันนะอือ อุ้ยข้าวขาหมู <laughs> ชาวเวียดนามมีแต่น่ารักคน คนจะน่ารักคนสวย สวัสดีค่ะปายาออกไปเดิน <laughs> ออกไปเดินเล่นออกไปดินเนอร์ ลุงจิง เอ่อแปงแปงเขาแนะนำร้านเขาบอกว่า ร้านนี้เป็นร้านที่แม่แหม่มกับ มีนามากินอร่อย เขาก็เลยให้มาให้มา ก็เลยเดินมาจากโรงแรมมาเว้ยไกลเหมือนกันนะเนี่ย มารีน่า เซ็นทรัลโอ้ห้างห้างห้าง อ๋อถือว่าเดินเล่นในเมืองบ้านเขากลางคืน โอ้โห โอ้โห โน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  มันมองไม่เห็นหรอกมันมืดแต่ว่าพี่เห็นอยู่ ไกลจริงไกลจริงๆ มันมีร้านอาหารเยอะไปหมด มันไกลเกินอ่ะ จอจอ โอ้โหถึงแล้วเห็นแล้ว ขากลับต้องเรียกแก๊ปนะ มาตา ขากลับต้องเรียกรถนะพี่ไม่ไหว เดี๋ยวพี่เรียกเอง
ใช้แก๊ป
เออ
เออโอเค จะเรียกรถเหรอพี่ไม่เดินเล่นกับเอกกันเหรอ
โอ้ไม่ไหวหรอก
เออเหรอ
ถึงแล้ว เขามีมอไซค์บริการไหมล่ะ
อ๋อ ก็ก็อยู่ที่ว่ามาอะไรนะ ว่า คนเนี้ยที่ชื่ออะไรนะเขาจะไปชวนไปกินที่ไหน
พี่แกมีถ่ายรูป
อ๋อ
เขาจะถ่ายรูป
ถ่ายรูปหน้าร้านอยู่
เอกคงไม่ได้ไปละมั้งคงได้อยู่ที่นี่แหละพี่เห็นเบียร์ไหมพี่เห็นพี่เห็นเบียร์ถังเบียร์ไหม
ไหนอะ ไหนอ๋อ
ใส่
โอ้เบียร์ไส้งอนจริงๆด้วย
ถ่ายรูปถ่ายรูป อ่ะ
<laughs>
ฮะ
อ่ะถ่ายรูป
คุณมาถ่ายด้วยกันเนี่ย
สงสัยจะได้เรียกรถจริงๆแหละเห็นเบียร์เป็นลังอย่างเงี้ยกูกินให้
พี่จะถ่ายไหม
ไป
ใช่ครับ
ขึ้นไหมขึ้นข้างบนไหม
ไอพี่ขึ้นหนูมาอยู่ข้างล่าง เออ นี่
เออ
ถ้าว่าอยู่ตรงกลาง
ร้านตินตินแนะนำ
คุณมาถ่ายนี่เลยค่ะพี่รักหนึ่งสองสาม
เห็นนะ ตามจุดหมายเลย
ให้เขาถ่ายให้ไหมอ่ะ เราถ่ายด้วยกัน
ฮะ
ไป
อ่ะ
ถ่ายไหม มา
ไป
มา
บอกสิ
ทางไหน
เอากล้องมานะแต่ไม่ถ่ายเนี่ย
เดี๋ยวร้านนี้เข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวเขาถ่ายสวย
เออ กล้องใหญ่เอามาอยู่เนี่ยแต่ไม่ถ่าย
ร้านตินตินแนะนำ
คุยให้ฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อโฟโฟ
ข้างบน ไหม
Air condition.
จะกินข้างบนหรือข้างล่าง
โอเคโอเค
แม่
นะ
มาก่อนเข้ามาก่อน
ไปชมเลยข้างบน
ไม่ใช่จะกินข้างบนข้างล่าง
สวยไหมเลยอ่ะ
ข้างบนเป็นไง
ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้
อ่ะ
เขาน่าจะเชิญเรากินข้างบน
พี่เอพี่เอ ไส้งอนไส้งอน อ่ะโอ้ไส้งอนครับ ดูว่าจะแพงไหม โอ้โห นี่เหรออ๋อนี่เหรอ ร้านที่แม่มาแม่แหม่มต้องให้แม่แหม่มมาบอกว่าใช่ร้านนี้หรือเปล่า confirm ไปริมริมหน่อยนะ นี่เป็นห้องแอร์ โอเค อุ้ย เอา อุ้ย
จะน่าขนมอะไรนะเบื้องอะเบื้องที่เบื้อง
ใช่เห็นแล้วหนมเบื้อง
เออเนาะ
ใช่ใช่
ถ่ายหน่อย
ว้าว
ว้าว
เอาเลยดิ
ติดติดเดี๋ยวส่งไปให้ติดติดติด หนักมากเลย
เดี๋ยวนะ
มันถ่ายไหม
ทุกคนเดี๋ยวนะ โอ้ แล้วก็ใส่เสื้อฮู้ดมา
ไม่เอานี้ดิ
เมื่อกี้เขาสั่งอะไรนะเบื้องอะไรสักอย่างอะ
จิ้มจิ้มเอา
สวยจัง รูปไง นี่ไงเบื้อง
เอาตา เอาตา นี่ ตาทักทายหน่อยป้าตา
แอปอะไรอะสวยจังเลย แอปสวยมากเลยอะ
เหรอ
เออแอป
เอาทักทายทักทายแฟนคลับ
แอปสวยมากเลยดูดิเห็นเปล่าหน้าเนียน
อยู่
ไม่ต้องใช้ขาลินละไม่ต้องไปขาลินละ
<laughs>
สวยสวย
เออสวยอ่ะ
สวยสวย
เอานี้นี่นี่อันนี้อันนี้
โอ้ยน่ากินไปหมดเลยอ่ะมันเหมือนเวียดนามอ่ะเรามาเวียดนามละ
เนี่ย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 
มีการมาเวียดนามจะกินต้มยำทุกคน
ไม่ยอมกลับไป
หาอันไหนที่มันเหมือนในนี้เนี่ย
อะไรอ่ะ
ตามตามเวียดตามคนเวียดนามเอาเอาเอาให้ดูเนี่ยน้ำ
ใครอ่ะจะให้ถามใคร
คุณเอาเต้าหู้ไหมเต้าหู้ไหม
นี่เนี่ย
เออเต้าหู้ได้น่ากินอ่ะเอา
เอาเต้าหู้เต้าหู้
แล้วเราก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะแล้วเขาจะรู้ไหม
เต้าหู้เต้าหู้
ไม่ไม่มันเป็นอะไรให้เขาถามว่ามันอันนี้อันไหนอร่อยเนี่ยสามอย่างเนี่ยตกน้ำน้ำเนี่ย
แต่อันเนี้ยผักแก้มอะมันเหมือนแหนมเนืองนะพี่เอ
เออแม่ลอง
ไอตัวเนี้ยแต่มันมันก็เหมือนหมูพัน
อันนี้ปลา อันนี้ก็ปลา
เนี่ยน่าจะน่าจะเป็นน่าจะ
ได้ได้ได้
กินอะไรกันตอนนี้อยู่อาหาร
เป็น น่าจะเป็น
สั่งเลยพี่เอสั่งเลย
เวียดนาม
น่าจะใช่ที่เราตามหาหน่อย
เห็นปะเนี่ย
โอเค
เอาเอาจงงั้น
เอาเอาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายก่อนหนึ่งสองสาม ตา
ให้เห็นแป๊บนึงแป๊บนึง นี่มีแก้วมานี่นี่
หนึ่งสองสาม
แก้วแก้วแก้วใส่
อ่ะเอาชนชน เอาชนเดี๋ยวถ่ายให้
นะ
กระเป๋ากูก็น่าหนัก
โอ้อยากจะยกแบบเป็นขวดเลยอะน่าอร่อยเนาะ
อดใจกินที่บ้าน เอา นี่ปะ
ใช่ไหม
อันนี้ปะ
อันนี้เป็นอาจารย์
อันนี้เป็นอันนี้ปะ
ไม่แน่ใจ
ลองชิมดูก่อน
ใช่อันนี้ไหม
ลองชิมดูก่อน
อันนี้อันนี้จะต้องจิ้ม
พอแล้ว
พี่แต่นี้อาจารย์พี่
อันนี้อันนี้เป็นเครื่องเคียงของอันนี้ อันนี้เป็นอาจารย์ของอันนี้
ไป
นี่อร่อยไหมได้ไหม
ตะเกียบ
ได้ไหม
มากินด้วยกันค่ะ
เอา
Thank you มาแล้
ตะเกียบโอ้ ตะเกียบใหญ่มาก
ว
วางให้พี่ พี่ยาไหมพี่ยาชอบ
เอาพี่ยามาพี่ยาซด
เอามาเอาต้มมาต้มมาสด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 นี่ ต้มเรามาแล้ว
พี่ยาส่งรูปไปให้พี่
โอ้ว้าวนี่นี่ยำ ครับ
กินก่อน
เออนี่อะไรวะ
Enjoy
เขากินกับอะไรวะ
เจอ enjoy อุ้ย
โอ้ยกินกับนี่ไง
ผักชีผักชีบ้านเราผักชีเรา เดี๋ยวเอาไปให้กับกล้องให้เห็นก่อน
ไม่อยากจะถ่ายเลยแต่ก็ต้องถ่ายเดี๋ยวตักหอยให้ดูสิเอา
ตักหอยขึ้นมาตักหอยขึ้นมา
กระบวยมาตักหอยดิ
อืม โอ้ยน่ากินมาก นั่นน่ะ หอมจริงๆหอมไหมหอมมาก
ก่อนนะ
อืม เนี่ย เดี๋ยวนะปลาเอาตักหอยมา
กินหอยถ่ายหอยเปล่า พี่กินเยอะแยะเลยพี่
แต่มันออกหวานๆเนาะ
ไหนหอมไหมหอมดองอันเนี้ย
เนี่ย ต้มอ่ะ
ไม่ใช่มะเขือ
บ้านเขา
มะเขือ มะเขือ
The tofu with mushroom. โอ้มาอีกแล้วกับข้าวมาอีกแล้ว อืม
นี่ไงเต้าหู้พร้อมเลยนะ
ครบแล้วค่ะ
หั่นก่อนนะเจ๊
เดี๋ยวท่านี้ก่อนเดี๋ยวป่าจะไปไลฟ์ตอน
เค็มมาก
ตอนกลับนะ
ไลฟ์ตอนมืดๆเหรอ
เอาอืมไม่ไม่เดี๋ยวไปงานเดี๋ยวค่อยไลฟ์